มีแค่รอบแรกไหม แล้วก็นอกนั้นก็หายปะ <coughs> มีแค่ภาพดินน้ำมันใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นก็หายเลยใช่ไหม มีช่วงแรกปุ๊บ เราก็แก้ปุ๊บแล้วก็หายยาวเลยใช่ปะ
ติดต่ออะไรหรือเปล่าครับ
เอาแฟชั่นครับ
เอาแฟชั่น เอาแฟชั่นกับรับรถตอนนี้ไปอู่กลางเมืองได้เลยครับ ทีมงานรอแต่งรถให้อยู่ครับ
อู่กลางเมืองใช่ไหม
ใช่ครับ อู่ที่ใช้แต่งรถครับ
แล้วปืนมายังครับปืน skin ปืน
ปืน MK2 ติดปัญหานิดหน่อยครับ เดี๋ยวพี่เอกอัปเดตให้ใหม่อีกรอบครับ
skin ปืนอ่ะ
ส่วน
skin
skin มาแล้วครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ถืออยู่
ไหนยิงแล้วมันเป็นไงครับทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างนั้นเหมือนเอเลี่ยนเลย
ยิงก็จะแบบ
อุ้ย
แบ๊วๆหน่อยครับ ยิงแล้วก็แบ๊วๆหน่อยครับ ยิงแล้วมันก็จะแบ๊วๆหน่อยครับ
อันนี้ปืน อันนี้ปืนของเล่นไหมครับเนี่ย
เหมือนเด็กครับ เหมือนเด็กเล่นนะครับ ถ้าใส่ก็เหมือนเด็กเล่นเลยครับ
ป๊าป๊า
เออขอยิงไง ไอ้สัส มึงเรียกใครเนี่ยไม่ใช่กูใช่ไหมเนี่ยเอาทำไมยิงแอดมินไม่ล้มอ่ะครับ
ผมเปิดก๊อตไว้ครับ
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอเคโอเค เยีย skin อ๋อมันมีอะไรบ้างอะอะไรอะอะไรวะ
อ่า
เบอร์อะไร
อัน
พี่แรกอะไรอ่ะ
สัก
นี้จะตอนนี้โต๊ะบั๊กอยู่นะครับเดี๋ยวต้องอยากได้อันไหนเดี๋ยวต้องบอกผมก่อน
ไม่ก็คือแล้วมันมีสาม skin เลย skin ปืนสาม skin เลยเหรอ
ใช่ครับสับ skin ปืนหมดเลยครับรอบนี้
ไหนผมขอดู skin ปืนหน่อยครับ
อันนี้นี่ครับถือให้ดูได้ทุกอันเลยครับ
ไหนไหนแป๊บนึงนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเล็งให้ดู
อยู่เฉยๆดีครับ
อ่ะผมเล็งให้ดู
และอันนี้ยิงแล้วเป็นอะไรอะครับ
หัวใจหมดเลยครับ หัวใจหมดทั้งหมดเลย
น่าขอดูอีกแบบหนึ่งหน่อยครับ
พี่คอนครับดึงไอ้นี่ให้หน่อยดิ
ว่าไงน้อง
อุ้ย
กล่องคุณสองอ่ะ
ใช่
แป๊บนึง
เฟี้ยวจัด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 ไปนี่ดีกว่า แต่เซิร์ฟมันมีเซิร์ฟหนึ่งนะที่อยู่ยงคงกระพันนะก็คือ1.0เนี่ย <laughs> มันมีอันหนึ่งนะที่ แม่งไม่มีปัญหาที่อะไรปัญหาน้อยชิบหายเลย1.0นะไอ้สัส <laughs> ข่วย เซิร์ฟหลักแม่งมีปัญหาอย่างเยอะอะ ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี่ยแข็งชิบหายอะ น่าจะเปลี่ยนเหมือนเซิร์ฟหลักเซิร์ฟ1.0แทนนะไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ไหวจริงอะ ก็มีโปรลงครับโปรลงรอบหนึ่ง แล้วก็จัดการได้ก็เร็วอยู่ อุ้ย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  อืม
เสร็จแล้วพี่
น่าจะต้องเป็นตัวนู้นอ่ะเนาะเอาจริงๆอ่ะ อันนี้อยู่ขวายูนิคอร์น อันนี้รถอะไรอะครับ
อ่ารถ top ครับอันนี้มัน top 5 ถึง 6ที่จะได้คันนี้เท่านั้นครับเอ้ย top 5 ถึง 10
อุ้ยทำไมมันเท่จังอะ
ผมลุงผม top สี่ผมก็เอาคันนี้พี่ลุง
เอาใช่หรอ
ใช่
เอ็ง top สี่หรอ
ใช่
ทำไมถึงเลือกคันนี้อะ
ผมเน้นเน้นใช้งานอ่ะลุง
อุ้ยทำไมสองสามสี่ทำไมมันดูสูสีกันจังวะ
มันปีไม่ต่างกันมากอะลุงแต่ว่าสามสี่มันจะ ไฟท้ายจะสวยหน่อย
ไม่ใช่หมายถึงหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันไม่ต่างกันเลยสองสามสี่เนี่ยแบบว่า
ใช่เหรอ
เออมึงลองดูเดี๋ยวลองดู top เดเองอยู่ top สี่ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่สองสามสี่เลือกสามสามมาเลยลุง
เนี่ย ฮะเขาเลือกนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
งั้นก็จะมีกูคนเดียวสินะที่กูจะเลือกรถคันนั้นทำไมอ่ะ
ทีนี้ยังเหลือที่หนึ่งกับที่สองยังไม่ได้เลือกรถครับ
ใช่ เอาเหรอ
เอาก็คือสามสี่เลือกไปแล้วคือคันนี้
ใช่ครับสามสี่เลือกคันนี้กัน
เพราะ ทำไมอ่ะทำไมเองเลือกคันนี้อ่ะ
เพราะว่า
ผมเน้นใช้งานลุงแบบว่าอยากเอาไปอุ้มด้วยลุง
อุ้ยคันนั้นก็
คือคันนั้นมันอุ้มไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไง
มันยิงโป๊ะโป๊ะแล้วก็ลงรถจบเลย
ใช่หรอ เออแปลกเว้ยทำไม
จริง
แปลกว่ะ
แต่ถ้าลุงเอาคันนั้นลุงได้ระเบิดวงไฟนะลุง
เออก็ใช่ไงกูจะเอาเนี่ยคันนั้นน่ะ แล้วมึง
แต่คันนั้นมันชนตำรวจไม่ได้ไงมันเท่ากับบัมตำรวจอ่ะ
อ่ะก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่
ไงแบบนัวๆกันเลยแบบวงไฟเราก็
แต่ถ้าสมมติลุงรวยชนได้นะมันเสียล้านหนึ่งต่อครั้งอ่ะถ้าชน
บ้าม
เพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย
สปอยเลอร์เอาไหนเอ่ย
สปอยสปอยเลอร์ผมเอาเจ็ดครับ
อันที่เจ็ด
เออมึงแต่งรถเป็นดีว่า
ข้างหน้าล่ะสเกิร์ตหน้า
สเกิร์ตหน้า
อันนี้เป็นหัวแก๊งเหรอครับเป็นหัวแก๊งเหรอ
สเกิร์ตหน้า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เป็นตัวน้อยๆในแก๊งครับ
เฮ้ยมึงมีแววนะเนี่ย อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ23ลุง
อุ้ย ทำงานอะไรครับทำงานอยู่ไหมหรือว่าเรียน
เรียนอยู่ลุงเรียนอยู่
นักรบงบแม่ปะ
ไม่ใช่ผมก็ทำงานไปด้วยลุงเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
อุ้ย น่าสนใจว่ะเองเนี่ย มีแววมีแววสุลต่านนะเนี่ย
ผมไม่มีอะไรหรอกลุง <laughs> แค่นี้แหละลุงได้แค่นี้แหละ
การแต่งรถมึงเนี่ยคือสไตล์กูเลยนะเนี่ย คลีนคลีน
กินเนี่ยลุงไม่มีอะไรหรอก สวยสุดละ
เออ ไอ้เหี้ยแสดงว่ามึงเสนิยมแต่งรถสุดยอด ของแท้ ชีวิตจริงขับอะไรชีวิตจริงขับอะไร
ครับ ครับ สวิต FD ครับ
อุ้ย FD
ล้อ ใช่ใช่แม็ก แม็กเป็นตัว ไอ ผมไม่แน่ใจว่ามันตัวอะไรอ่ะที่มันตัว
FD นี้มันปีเก่าปะ
ข้างละ ปีเก่าตาตัว
อ่ากูเคยน้องกูขับอยู่คันเนี้ยไอ้เหี้ยทักลี่
ตากลมอะครับ แล้วแต่ผมไปโมเทอร์โบมา
เออนั่นแหละหม้อแปลงระเบิดใส่หน้ามันอะน้องกูอะ
ใช่โดนขโมยไปเหรอครับอันนั้นนะ
เออคันนั้นแหละไอ้เหี้ย ยังอืดอะควยแต่งโคตรซิ่งอะขับ แม่งก็พยายามดันทุลังอยู่นั่นอะ ไอ้เหี้ยแต่งเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้
มันได้รอบนิดเดียวเองลุง
ใช่หรอ
ใช่เพราะ
ไม่กูคันอื่นอะมันแรงกว่านั้นแต่ไอ้คันเหี้ยเนี้ยมันดูแบบกากๆอะเหมือนมันทำอะไรมาไม่รู้อะ
อ๋อ ผมตัว2.0ไงมันมี1.8กับ2.0 2.0มันดันได้สุดไงลุง
อ่า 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 XD เซตโทโบเหรอ เอ็งเซตโทโบเหรอ
เซตเทอร์โบใช่ลุงเทอร์โบ
เชี่ย ทำอู่ไหนอะ
ผมไอ้ที่มันดังๆใน TikTok อ่ะผมไม่รู้อ่ะผมทำนานแล้วอะลุง
มันมี AZC กับ JMD ป่ะวะ พวกท่ออะไม่รู้อะว่า ทำอะไรกรุงเทพป่ะ แต่ว่า
ทำในกรุงเทพลุง
มันมีกี่ร้านไม่ใช่หรอที่จะเซ็ตแบบโหดๆได้อะ
ใช่ใช่ใช่ ผมจูนรถด้วยไงเซ็ตรถด้วยแล้วก็จูนด้วย
อ่าก็เป็นพวกซีวิกทำเนาะถ้าอย่างนั้นน่ะมันก็มีไม่กี่อู่นะ
ใช่ใช่ครับ
อู่ดังๆอ่ะ เชี่ย